สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
คุณหมอคะวันนี้น้ำพึ่งมีเรื่องจะมาปรึกษานะคะ คือเพื่อนพึ่งนะคะ หนังตาตกก็เลยอยากจะทราบว่าอาการนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะต้องดูแลอย่างไรบ้างค่ะ
หนังตาตกนะครับศัพท์แพทย์เรียกว่า blepharoptosis นะครับสาเหตุการเกิดนะครับมีอยู่ 2 สาเหตุหลักๆนะครับสาเหตุแรกเกิดจากเส้นประสาทนะครับโรคที่พบได้ก็เช่นโรค myasthenia gravis นะครับหรือ MG นะครับเป็นโรคที่มีการพร่องของสารสื่อประสาทนะครับทำให้โรคนี้เวลาตกบ่ายๆคนไข้ก็จะมีอาการหนังตาตกง่วงนอนนะครับแล้วก็ได้นอนพักตาตกก็จะดีขึ้นนะครับโรคนี้ก็รักษาด้วยการรับประทานยานะครับหรืออาจจะเกิดจากเส้นประสาทสมองเส้นที่ 3 ก็ได้นะครับส่วนใหญ่แต่พวกนี้อาจจะมีอาการนอกจากหนังตาตกก็จะมีพวกตาเขตาเหล่ร่วมด้วยนะครับสาเหตุที่ 2 ที่พบได้นะครับก็เกิดจากกล้ามเนื้อลืมตานะครับอาจจะเกิดจากตั้งแต่กำเนิดก็ได้นะครับหรืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุนะครับเกิดจากการขยี้ตาทำให้กล้ามเนื้อตามันยืดนะครับหรืออาจจะเกิดจากการใส่คอนแทคเลนส์ชนิดแข็งเป็นเวลานานนะครับรวมทั้งคนอายุมากก็อาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงทำให้หนังตาตกได้นะครับส่วนการรักษาก็ขึ้นกับสาเหตุที่เป็นคนไข้ที่มีอาการหนังตาตกมากๆนะครับจนบดบังการเห็นหรือเป็นในเด็กควรมาพบจักษุแพทย์เพื่อทำการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับ
ก็ต้องระวังแล้วก็ต้องไม่ขยี้ตา แล้วก็ถ้าหากว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยนะเราก็ควรใส่แว่นตากันฝุ่นเมื่อใส่แล้วมันก็จะไม่มีอาการขยี้ตาด้วยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ที่ให้คำแนะนำดีๆค่ะในวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ